การเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ ดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุมภ์ Ascension Lightworker แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเนต กลุ่มผู้ปฏิบัติงานแสงแห่งการเลื่อนระดับ เหล่าสตาร์ซีดทั้งหลาย ต่างเฝ้ารอคอยเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ ที่ดาวพลูโตจะเคลื่อนเข้าสู่ราศีกุมภ์ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2024 ถึง 8 มีนาคม 2043 การเปลี่ยนผ่านทางโหราศาสตร์นี้ จะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของพลังงานดาวเคราะห์ ซึ่งจะมีผลกระทบและอิทธิพลอย่างมากต่อทุกคนบนโลกใบนี้ บทบาทของดาวพลูโตในการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ คือการล่มสลายของโครงสร้างทางสังคมที่ผิดเพี้ยน ดาวพลูโตมาเกี่ยวข้องกับการทำลายล้าง การเกิดใหม่และการเปลี่ยนแปลง มันรวบรวมอิทธิพลอันทรงพลังที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและสังคมอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับบนดาวกายา เข้าใจว่าการเข้าสู่ราศีกุมภ์ของดาวพลูโตนั้น อยู่ในจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่จำเป็น กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความท้าทายที่สำคัญสำหรับผู้ที่ปฏิเสธที่จะเติบโตอย่างมีสติ เหนือภาพลวงตาและคำโกหกของความเป็นจริงสามมิติ ดาวพลูโตจะเปิดเผยบทบาทของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ มันจะเน้นเงาในทุกสิ่ง ผู้คน วาระต่างๆ ดาวพลูโตจะเปิดเผยบทเรียนกรรมในปัจจุบันสำหรับบุคคลและสังคม เพื่อแก้ไขในที่สุด ดาวพลูโตขยายความจริงในตัวเอง ผู้อื่นและโลกโดยรวม พลังงานของราศีกุมภ์เชื่อมโยงอย่างมากกับนวัตกรรม มนุษยธรรม และความก้าวหน้าทางสังคม บุคคลที่เกิดภายใต้ราศีกุมภ์เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นเพื่อความก้าวหน้าและการปลดปล่อย มนุษยชาติโดยรวมด้วยการจัดแนวของดาวพลูโตกับราศีกุมในช่วงการเปลี่ยนผ่านนี้ ธีมต่างๆ เช่น ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความเท่าเทียม และสิทธิพลเมือง มีแนวโน้มที่จะเป็นศูนย์กลางในการเปลี่ยนแปลงระดับโลก เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ครั้งสุดท้ายที่ดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุม ระหว่างปี 1778 ถึง 1798 ตรงกับช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติ รวมถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เช่น การปฏิวัติอเมริกา ฝรั่งเศส และเฮติ รวมถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรม เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เหล่านี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการท้าทายของบรรทัดฐานทางสังคม การรื้อถอนลำดับขั้นทางสังคม และการโอบรับหลักการตรัสรู้ที่เน้นวิทยาศาสตร์และเหตุผลมากกว่าความเชื่อ โชคลาง การทำความเข้าใจ บริบททางประวัติศาสตร์นี้ สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนผ่านของดาวพลูโตผ่านราศีกุมที่กำลังจะมาถึง การสะท้อนถึงการเคลื่อนไหวและการปฏิวัติในอดีตทำให้เราสามารถเข้าใจถึงขนาดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญทางโหราศาสตร์นี้ การเคลื่อนที่ของดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุม คาดว่าจะมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมและการเติบโตส่วนบุคคล ดาวเคราะห์ที่เคลื่อนที่ช้านี้มีอิทธิพลต่อบรรทัดฐานทางสังคมและการรับรู้โดยรวมในรูปแบบที่สำคัญ มีการคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนผ่านของดาวพลูโตในราศีกุม จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในด้านต่างๆ เช่น โครงสร้างทางสังคม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การสำรวจอวกาศ และสิทธิพลเมือง แม้จะมีความท้าทายเกิดขึ้น แต่ก็จะมีโอกาสในการพัฒนา และความก้าวหน้า เปิดเผยความจริงอันลึกซึ้งที่จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคล ดาวพลูโตในราศีกุมภ์กระตุ้นให้เกิดการวิปัสสนา และการค้นพบตัวเอง นอกจากนี้ยังจะขุดค้นอารมณ์และพฤติกรรมที่ถูกระงับ ช่วยให้บุคคลต่างๆเรียกคืนความแข็งแกร่งภายในของตนเอง อิทธิพลของราศีกุมภ์สร้างแรงบันดาลใจในการคิดล่วงหน้า และกระตุ้นให้ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ หลุดพ้นจากความเชื่อที่ล้าสมัย เพิ่มการเติบโตอย่างมีสติ ทั้งส่วนบุคคลและส่วนรวม ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนี้ เราสามารถคาดหวังการพัฒนาในด้านเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ การสำรวจอวกาศ และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ การเคลื่อนไหวที่สนับสนุนความเท่าเทียมกันทางสังคม และสิทธิพลเมือง จะได้รับแรงผลักดัน ปรับเปลี่ยนพลวัตทางอำนาจภายในสังคม นอกจากนี้ยังจะมีการเน้นที่ความพยายามด้านมนุษยธรรม และความเป็นอยู่ที่ดีของส่วนรวมมากขึ้น เนื่องจากดาวพลูโตโคจรช้า การปรากฏตัวในราศีกุมภ์จะกินเวลานานเกือบ2 ทศวรรษ จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2043 ระยะเวลาของดาวเคราะห์ที่ขยายออกไปนี้ทำให้มนุษยชาติมีเวลาดูดซับและปรับตัวให้เข้ากับพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป ยุคแห่งราศีกุมภ์จะทิ้งผลกระทบที่ยั่งยืนต่อจิตสำนึกของบุคคล และโครงสร้างทางสังคม ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการที่สำคัญ การเปลี่ยนแปลงเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณที่บุคคลอาจประสบเมื่อดาวพลูโตผ่านยุคแห่งราศีกุมภ์จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง การฟื้นฟู และการเกิดใหม่ ในระดับบุคคลและระดับส่วนรวม ระยะดาวเคราะห์นี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ วิวัฒนาการของจิตสำนึก และการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความถี่ของพลังงานที่สูงขึ้น บุคคลที่กำลังเลื่อนระดับจะถูกเรียกให้เผชิญหน้ากับเงาของตนเอง ขยายอำนาจภายใน และปลดปล่อยรูปแบบที่ล้าสมัย เพื่อจัดตำแหน่งให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของจิตวิญญาณ อิทธิพลของดาวพลูโตในช่วงยุคแห่งราศีกุมภ์ กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และสร้างการรวมตัวกันของพลังจักรวาล เพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการตรัสรู้อย่างมีสติ ด้วยความรักและการอุทิศตนเพื่อเลื่อนระดับ สรุปนะคะ บทความนี้กล่าวถึงการเคลื่อนย้ายของดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุมภ์ระหว่างปี 2024 ถึง 2043 ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในระดับบุคคลและระดับสังคม ดาวพลูโตเป็นตัวแทนของการทำลายล้าง การเกิดใหม่ และการเปลี่ยนแปลง จะทำลายโครงสร้างทางสังคมที่ล้าสมัย และเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อน การเข้าสู่ราศีกุมภ์จะเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านเทคโนโลยีสังคม และสิทธิมนุษยชนเหมือนดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ที่มีการปฏิวัติมากมาย บทความนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลง เข้าใจบทเรียนจากอดีต และเปิดรับการเติบโตทางจิตวิญญาณที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ด้วยรัก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังบทความนะคะ กราบขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆค่ะ